ตอนที่สิบแปด ธิเบต วังวัดโปตาลา ที่บ้านหลังเล็กสีขาว คุณเจิมกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ พิกุลเย็บผ้า ส่วนมูซา มายา นกแก้วน้อย วิ่งเล่นกันอยู่ที่สนาม ดาวูดกำลังเช็ดรถ ส้มสุกกับคำต้วนขับรถมารับไปเที่ยว รถพาวิ่งตรงไป ผ่านไปทางเมืองเชียงใหม่ พอเห็นพระธาตุดอยสุเทพ แล้วรถก็หักเลี้ยวซ้าย ตัดผ่านทิวเขา ผ่านพม่าที่มีบ้านเรือนสร้างด้วยไม้ มีเจดีย์เล็กบ้างใหญ่บ้าง บางแห่งอยู่สูงบนเชิงเขา เห็นหลังคาวัดเป็นไม้ ก่อสร้างแบบซ้อนๆกัน รถขับเลื่อยไป ผ่านภูฏาน เนปาล โดยการบอกของมูซา ผ่านภูฏานจะเห็นบ้านเป็นสี่เหลี่ยม ทิวทัศน์สวยงามมาก ส่วนเนปาลจะเห็นวัดมีหลังคาเป็นรูปตาสี่ด้าน รถพามาจนถึงภูเขาลูกหนึ่ง วิ่งขึ้นเขาจนมาถึงวัดหรือปราสาทซึ่งไม่แน่ใจ พอรถจอด มูซาก็บอกว่าที่นี่เป็นธิเบต ส้มสุกบอกให้ทุกคนลงจากรถ สัมผัสพื้นเป็นหญ้านุ่ม สวยเหมือนกำมะหยี่ หนาบ้างบางบ้างสลับกันไป เห็นสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายวัว แต่ตัวยาวมีสีน้ำตาล ดำ ขาว ขนยาว กำลังเล็มหญ้า พิกุลถามว่าตัวอะไร มูซาตอบว่าตัวจามรี มีหญิงชายสวมเสื้อผ้าหนา มีแก้มแดง เดินอยู่กับตัวจามรี หันมามองพวกเรา และโบกมือให้ คำต้วนไปหยิบเสื้อกันหนาวที่หลังรถมาให้ทุกคน และผ้าผวยสำหรับห่อมายา นกแก้วน้อยบินไปเกาะหลังตัวจามรีด้วยความสนุกสนาน คนเหล่านั้นเดินมาหาพวกเราถามว่าพวกเรามาจากไหน พิกุลตอบว่ามาจากสยาม แต่พวกเขาไม่รู้จัก พิกุลถามต่อว่าที่นี่คือธิเบตใช่หรือไม่ และข้างบนนั้นคืออะไร พร้อมกับชี้นิ้วไปข้างบนภูเขา พวกเขาบอกว่าที่นี่คือธิเบต ข้างบนนั้นคือวังวัดโปตาลา ถอเยถอเย และพวกท่านนับถือศาสนาอะไร พิกุลตอบว่าพวกเรานับถือศาสนาพุทธ เขาถามต่อว่าการไหว้พระของพวกท่านทำอย่างไร พิกุลทำท่าพนมมือไหว้ให้พวกเขาดู เขาบอกว่าของพวกเราทำอย่างนี้ พร้อมกับล้มตัวลงนอนคว่ำ เหยียดแขนเหยียดขา แล้วลุกขึ้นเดินไปสองสามก้าว แล้วทำใหม่ จนกว่าจะถึงวัดข้างบน เขาบอกว่าพวกเราไม่ต้องทำก็ได้ และถามว่าพวกเราอยากขึ้นไปข้างบนไหม ถ้าอยากไปให้รอก่อน พร้อมกับเดินไปที่บ้านซึ่งสร้างจากดินทรงสี่เหลี่ยม สักครู่ก็ออกมาในมือถือคทาและมีสร้อยประคำคล้องมือ นำมาแจกให้แก่ทุกคน และให้เดินตามเขาไป ระหว่างทางทิวทัศน์สวยงามมาก มีต้นสนต้นไม้เล็กๆตามพื้น ออกดอกหลากสี ทางเดินปูด้วยหิน เขาหันมาบอกว่า สุนัขเข้าวัดไม่ได้นะ แต่ก็อาจจะหาทางเอาให้เข้าไปได้ เขาบอกต่อ เมื่อเห็นพวกเรากังวลใจ พากันเดินไปจนถึงประตูสีแดง มีห่วงโลหะทองเหลืองอยู่ที่ประตู เขาเดินไปโขกห่วงนั้น กับประตูสามครั้ง ประตูก็เปิดออก มีพระธิเบตออกมาต้อนรับ ถามพวกเราว่ามาจากไหนมาอย่างไร ท่านบอกว่า ขอต้อนรับสู่วังวัดโปตาลา สังเกตชุดที่พระท่านสวมใส่ เป็นผ้าหนาสีเปลือกมังคุด ชายที่พามาปรึกษากับพระท่านว่า จะทำอย่างไรกับสุนัขตัวเล็กสีขาว เป็นอันตกลงว่าให้ใส่ในเสื้อคลุมของดาวูดโผล่มาแต่หัวก็เข้าไปได้ ระหว่างนั้นมูซาก็เป็นกังวลมาก เพราะนกแก้วบินหายไปไหนไม่รู้ ตั้งนานแล้วจะไม่ยอมไปต่อ เดินเข้าไปข้างใน เป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ จะเห็นเหมือนเป็นที่พักของสงฆ์ตามทาง เมื่อขึ้นไปจนถึงวัดที่อยู่สูงสุด พากันเข้าไปนมัสการพระพุทธรูป มีพระผู้ใหญ่นุ่งห่มเหลืองเดินออกมา พระนำทางบอกว่า ท่านคือองค์ดาไลลามะ ทุกคนพนมมือไหว้ท่าน ท่านถามว่ามาจากไหน ที่นี่ยินดีต้อนรับ เป็นวาสนาต่อกันที่ได้มาพบ ท่านไม่มีชื่อแต่ให้เรียกว่าดาไลลามะ ขณะนั้นเองนกแก้วน้อยก็บินมาเกาะที่บ่าท่าน ท่านยื่นมือ นกน้อยจึงบินมาเกาะที่มือท่าน พร้อมกับที่ท่านทักว่า เจ้ามาถึงแล้วหรือ เจ้าพาพวกเขามาหรือ พูดจบเดินไปหามูซา ยื่นมือส่งนกให้ นกก็บินไปเกาะบ่ามูซา จากนั้นท่านเดินนำพวกเราเข้าไปด้านใน พบพระหลายองค์ แต่งชุดสีม่วง ใส่หมวกคล้ายพวกทหารโรมัน มีขนด้านบนยืนอยู่ ด้านข้างถือแตรยาวจรดพื้น แล้วก็เป่าเสียงดังปู๊น เป็นเสียงยาวหลายครั้ง จนท่านดาไลลามะเดินพ้นไป ด้านในมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก พวกเรานั่งพับเพียบลงกราบ พิกุลนำสวดคาถาชินบัญชรจนจบ แล้วท่านก็พาออกไปด้านนอก ท่านบอกด้วยว่าจะพาไปรับประทานอาหาร ทิวทัศน์ด้านนอกมีภูเขาล้อมรอบ ปกคลุมไปด้วยหิมะ ท่านชี้ออกไปและพูดว่า นั่นเป็นอินเดีย จีน เนปาล ภูฏาน แล้วพาไปนั่งที่โต๊ะไม้เพื่อทานอาหาร ลักษณะอาหารเป็นแผ่นแป้งกลมๆเหมือนโรตี แต่ท่านบอกว่าเป็นข้าว ทานกับแกงกะหรี่ไก่ และไก่ทอดคนละชุด พร้อมกับนมคนละแก้ว นมนั้นมีกลิ่นฉุน ท่านบอกว่าเป็นนมจามรี จึงไม่มีใครยอมดื่ม เพราะไม่คุ้นเคย เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ท่านพามาส่งด้านล่าง และอวยพรให้พวกเราเดินทางโดยปลอดภัย พร้อมกับขอคทาและสร้อยประคำคืนจากทุกคน พวกเรากราบลาท่าน รถพาขึ้นทางด่วนบนท้องฟ้า กลับจนถึงบ้านพระนคร